สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล นวรัตนาพงศ์ครับวันนี้มาคุยกันเรื่องของ Digital Economy ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดปัจจุบันแต่จะว่าไปแล้วผู้คนจำนวนไม่น้อยอาจจะยังเข้าใจเรื่องนี้ไม่มากนักวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกับหนึ่งในที่ปรึกษาและเป็นคณะทำงานด้านนี้โดยตรงของรัฐบาลชุดปัจจุบันครับผมหมายถึงคุณสิทธิชัยโภไคยอุดมอดีตรัฐมนตรี ICT และเป็นที่ปรึกษาของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีครับ สวัสดีครับสิทธิชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียนถามด้วยคำถามพื้นฐานก่อนว่า Digital Economy ความหมายจริงๆคืออะไรครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะฮะ Digital Economy เป็นคำภาษาฝรั่ง
ครับ
ถ้าเราแปลเป็นไทยก็คือ การ ดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แบบดิจิทัลคำว่าแบบดิจิทัลหมายถึงว่าเราใช้เทคโนโลยี ICT ซึ่งมีสัญญาณอยู่ในลักษณะเป็นสัญญาณดิจิทัลหรือ
ครับ
1010 นะสมัยนี้ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นดิจิทัลหมดเพราะว่า
ครับ
มันประหยัด bandwidth ได้ดีกว่าอนาล็อกนะฮะแล้วภาพชัดกว่าทุกอย่างชัดกว่าดีหมดนะ
ครับ ครับ
ก็พูดง่ายๆคือการเศรษฐกิจที่ใช้เทคโนโลยี ICT นั่นเองนะฮะ
ครับแต่เมื่อสักครู่ท่านใช้คำว่าเศรษฐกิจและสังคมด้วย
ใช่เพราะว่า ความหมายของดิจิทัล เรากำลังเปลี่ยนชื่อกระทรวงอยู่ด้วยนะฮะคาดว่าจะเป็น
ครับครับ
Ministry of Digital Economy คำว่า Ministry of Digital Economy ในความหมายที่อยากให้เป็นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจ
ครับ
ให้รวมไปถึงสังคมและความมั่นคง
ครับ
ต่างๆนะฮะ
เพราะฉะนั้นกินความหมายกว้างมาก
กว้างฮะ
ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจเท่านั้นเหมือนที่หลายๆคนตอนแรกบอกว่าโอ้เฉพาะอีคอมเมิร์ซอันนั้นเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียว
ไม่ใช่ไม่เสี้ยวนิดเดียว e-commerce นะฮะแต่ว่าต่อไปมันจะเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มรายได้ให้แก่ประชากรทุกภาคส่วนได้นะ e-commerce เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับผมความสำคัญของ Digital Economy ทำไมเราต้องก้าวไปถึงจุดนั้นครับ
ก็ ถ้าเราดูประเทศที่พัฒนา ที่มีเศรษฐกิจดีกว่าเราทั่วโลกนะฮะ
ครับ
อเมริกานะ ง่ายๆนะพวก EU นะ
ครับ สิงคโปร์
สิงคโปร์แม้กระทั่งเมืองจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่าเขา
ครับ
พัฒนาเศรษฐกิจโดยใช้ หลักการ digital economy เนี่ย เยอะมากนะ
ครับ
บางประเทศนี่เกือบ 80% บางประเทศนี่เกิน 50 ส่วนใหญ่เกิน 50% นะ
ครับ
ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยยังมีการใช้ เทคโนโลยีทาง ICT มาพัฒนาเศรษฐกิจค่อนข้างจะน้อย
ครับ
อาจจะยกเว้นโทรศัพท์มือถือนะฮะ
ครับ
ซึ่งผู้ประกอบการได้ประโยชน์เป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราหวังที่จะพัฒนาประเทศไทยให้มีความเจริญ มีให้ประชากรมี รายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะอย่างแท้จริงเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องใช้ digital economy มาพัฒนา นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเหตุเริ่มต้นที่ทางท่านดร.กุศลนะฮะอดีตผู้บังคับบัญชาผมที่ลาดกระบัง
ครับ
ท่านก็มีโอกาสคุยกับผม
ครับ
แล้วก็ ผมก็บอกว่าก็คุยกันว่าก็น่าจะพัฒนาแบบนี้
อืม
แล้วท่านเป็นอัจฉริยะทางด้านการเสนออยู่แล้ว
ครับ
ท่านก็เลยไปทำ บทความ paper มาง่ายๆ แล้วผมก็บังเอิญได้เคยร่วมงานกับคุณชายปรียาธรท่านรองนายก
ครับ
ก็เลยโทรไปนัด
อืม
แล้วดร.โกศลก็ไปคุยกับคุณชาย
ครับ
คุณชายเนื่องจากท่านเป็นคนที่หัวแหลม นะฮะ
ครับ
พูดง่ายๆแบบไทยๆคือท่านเข้าใจเลยว่าโอ้สำคัญ
ฉลาดเร็วเข้าใจเร็ว อืม
ท่านก็นำไปเสนอ คณะที่ปรึกษาของคณะที่ปรึกษาของคสช.คณะที่ปรึกษาก็เห็นความสำคัญ
ครับ
ก็เลยเชิญผมกับดร.โกศล ไป บรรยายให้คณะที่ปรึกษาฟัง
อืม ครับ
แล้ววันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็เห็นความสำคัญก็มานั่งฟังด้วยนะฮะ
ครับครับ
แล้วสุดท้ายก็เลยท่านก็ได้นำไปใส่ไว้เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วย
อืมครับกระบวนการตอนนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของกฎหมายที่เรากำลังดำเนินการอยู่
กฎหมายเนี่ยการร่าง เข้าใจว่าเสร็จแล้ว
อืมครับ
นะฮะกำลังอยู่ในขั้นตอนที่ให้ ท่านรองนายกฝ่ายกฎหมายเข้าใจว่าท่านดร.วิษณุ
ครับ
เป็นผู้ดูอยู่นะฮะ
ครับ
ถ้าท่านเห็นว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะนำเสนอสนช.เมื่อนั้น
อืมครับ
ส่วนคณะกรรมการของเราก็อยู่ในขั้นตอนในการที่จะเตรียม องคาพยพต่างๆนะฮะเตรียมระเบียบเตรียมทุกอย่างนะที่
ครับ
กระทรวงใหม่ต้องทำนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดของกระทรวงใหม่นี่คือจะมีคณะกรรมการ
ครับ
นโยบาย เศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งเราเลียนแบบกรรมการ
ครับ
Eastern Seaboard
Eastern Seaboard
ซึ่งเป็นกรรมการซึ่งประสบผลสำเร็จมาก
ครับ
ประเทศไทยมีความเจริญไปจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะ Eastern Seaboard
ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่า กรรมการชุดนี้ทำงานได้รวดเร็วเด็ดขาด
อืม ครับ
เพราะท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ครับ
และมีรัฐมนตรีและปลัดจากหลายๆกระทรวงมาเราก็เลียนแบบกรรมการ Eastern Seaboard นะ
จะเป็นรูปแบบเดียวกัน
รูปแบบเดียวกันแล้วก็อาจจะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม ครับ
สัก 5-6 ท่านภายนอกนะ ก็หวังจะได้ขับเคลื่อนได้เร็วเพราะว่า
อืม
Digital Economy ไม่ใช่ ว่าจะดำเนินการโดยกระทรวง ICT ปัจจุบันนี้กระทรวงเดียวแล้วจะประสบผลสำเร็จ
ครับ
มันจะต้องได้รับความร่วมมือจากโอ้เยอะแยะเกือบทุกกระทรวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงศึกษากระทรวงพาณิชย์นะฮะ
อืม ครับ อืมครับ
และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะฮะ
ครับผม คุณสิทธิชัยบอกว่า เดิมเนี่ย Eastern Seaboard มีส่วนทำให้เศรษฐกิจไทยพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้แต่จากวันนี้ต่อไปในอนาคต
มันจะต้องเป็น Digital Economy นะฮะเพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้
อืม
Digital Economy ให้อย่างจริงจังนะฮะ
ครับ
ผมยังมองไม่ออกว่าเราจะพัฒนาให้ทันประเทศอื่นได้ยังไงนะฮะ
อืมครับครับมันครอบคลุมแค่ไหนยังไงถ้าจะถามในแง่ภาพใหญ่เราคงเห็นภาพว่าเศรษฐกิจก็คงจะเดินต่อไปแต่ว่าคนอื่นๆภาคอื่นชาวนาชาวสวนจะเป็นยังไงอาจารย์
คือถ้าดูภาพใหญ่เนี่ยมันก็จะครอบคลุมเกี่ยวโยงกับทุกภาคส่วนนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็มันก็ต้องมีภาคโครงสร้างโดยโครงสร้างคือจะต้องมีถนนสายหลัก
อืม
ให้ข้อมูลทางดิจิทัลวิ่งได้พูดง่ายๆเราเรียกว่า
ครับ
National Broadband Network อะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็เป็นทางเทคนิคไม่เป็นไร
อืม ครับ
คือกรรมการชุดนี้ก็ต้องพยายามขยายให้มันมากขึ้นนะฮะ
สะดวกมากขึ้น
แต่ว่าที่มันมีผลอย่างเช่นชาวนาชาวสวนเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะใช้ไอ้ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยนะ
ครับ
ในการทำเว็บไซต์เองเพื่อขายผลิตภัณฑ์สินค้าในลักษณะของอีคอมเมิร์ซ
ครับ
ซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดว่าโอ้เราจะให้ชาวนาชาวสวนทำได้ยังไง
ชาวนา
สมัยนี้นะฮะในการทำเว็บไซต์นะฮะ
ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือเป็นนะฮะ
ครับ
ทำเว็บไซต์เองได้
เขาทำได้แน่
เราทำได้เรา
อืม
คือทางกระทรวงตั้งใหม่นี้ก็จะสามารถจัดบริการนะที่จะให้มี ตัวอย่างเว็บไซต์ที่จะให้คนเอาไปใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองนะรูปตัวเองอะไรตัวเองขายสินค้าตัวเองแล้วถ้าถามว่าจัดส่งยังไง
ครับ
ก็บริษัทไปรษณีย์ไทย
ครับ
เสร็จแล้วนอกจากว่าเราจะมีถนนสายหลักเพื่อให้สัญญาณดิจิทัลเนี่ยวิ่งไปอย่างได้สะดวก เราจะต้องมีประตูที่ใหญ่
อืม
คือเราเรียกว่า gateway นะฮะประตูตอนนี้เรามีประตูไม่ค่อยใหญ่เรามีน้อยบางทีก็สายสัญญาณขาดนี่เราก็เลี่ยงไปทั้งประเทศ
ครับ ครับ
เราจะต้องมี หลายๆประตูเรามีขนาดใหญ่ที่จะให้สัญญาณเข้าออกจากต่างประเทศได้ง่ายด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีมาตรการที่จะรักษาความมั่นคงของประเทศเรา
อืม ครับ
นะฮะว่าถ้ามันมี ภัยพิบัติเกี่ยวความมั่นคงเนี่ยเราสามารถจะควบคุม ประตูเหล่านี้ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเราก็ต้องเตรียมงานพวกนี้หมดนะฮะ
อืมครับ ครับครับ ครับ
การส่งเงินทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นว่า
อืม
เวลาปัจจุบันนี้อีคอมเมิร์ซที่ใช้กันในเมืองไทยเนี่ย เรายังไม่ค่อยกล้าใช้บัตรเครดิตเราให้กับบริษัทในเมืองไทย
อ่า กลัวใครจะมาแฮ็กข้อมูลแฮ็กอะไรไปต่าง
หรือบริษัทอาจจะไม่เป็นที่เชื่อถือนะฮะ
ๆครับ
ส่วนใหญ่ก็จะส่งเงินไปทางไปรษณีย์
อืม
นะธนาณัติบ้างอะไรบ้างนะหรือส่งเข้าบัญชีใช่ไหมซึ่งมันไม่สะดวก
ครับ ครับ ครับ
ต่อถ้ากฎหมายที่จะ มีทำให้การส่งเงินได้มีความปลอดภัยรัดกุมเนี่ย มากกว่าตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็มีอยู่แล้วมากกว่าตอนนี้อีกก็กำลังร่างเสร็จแล้วเหมือนกัน
อืม
นะกำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะเสนอสนช.ต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้บัตรเครดิตนะฮะ ได้
สะดวกขึ้น
แล้วก็ใครจะรู้สมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะถ้าผมว่าระบบ Apple Pay ถ้าได้รับความนิยม เราก็สามารถจะเขียนโปรแกรมให้สมาร์ทโฟนทุกตัว สามารถที่จะทำเป็น online payment แทนที่จะใช้บัตรเครดิตอะไรแบบนี้
อืม
มันก็จะสะดวกทำให้การซื้อขายสะดวกนะฮะ
ครับ
แล้วก็การ ทางด้านสังคมเนี่ยถ้าผมว่าระบบ ICT ทางดิจิทัลมันแพร่หลายจริงๆเนี่ย การควบคุมทุกอย่างทางสังคมก็จะง่ายขึ้นเยอะ
อืม
นะฮะอย่างเช่น ทางฝ่ายดูแลความปลอดภัย ก็สามารถจะสอดส่องดูแลความปลอดภัยทุกๆจุด
หรือแม้กระทั่งกับคนรักษาพยาบาลแทนที่จะเฉพาะโรงพยาบาลนี้
ได้อย่างรวดเร็ว นะ แล้ว คืออันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่เลยเรื่องไอ้
อืม
ทางด้านการแพทย์นะฮะ
ครับ
อย่างเช่นถ้ามีผู้ที่ป่วยอยู่จังหวัดที่ห่างไกล
ครับ
นะหมอผู้เชี่ยวชาญไม่มีหรือหายาก นะก็สามารถที่จะใช้ระบบนี้นะฮะติดต่อผู้เชี่ยวชาญในกรุงเทพ
ให้คำแนะนำกันได้
ให้คำแนะนำนะหรืออาจจะแนะนำว่าจะผ่าตัดเราดูแล้วเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงวินิจฉัยโรคให้ด้วยนะฮะ
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็ทำได้ทันทีแต่ตอนนี้ก็ทำได้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่สะดวกได้เฉพาะในตัวจังหวัดใหญ่ๆ
อืม ที่โครงข่ายมันไปถึง
แล้วมันก็ช้าอยู่แล้วก็แพงนะฮะ
ครับ ครับ
เราต้องขยายโครงข่ายให้มัน ทั่วถึงกว่านี้แล้วก็เร็ว
ครอบคลุม แล้วก็ไปถูกกว่านี้
นะ แล้วก็ถูกกว่านี้นะซึ่งมันทำได้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะ
ครับครับก็คือง่ายๆก็คือว่าคนจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือว่าเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิม
ได้อย่างสะดวกง่ายขึ้นกว่าเดิม
ง่ายขึ้นกว่าเดิมเร็วขึ้นกว่าเดิมและถูกขึ้นกว่าเดิมด้วย
และอินเทอร์เน็ตจะไม่มีโอกาสจะล่มได้บ่อยน้อยมาก
เหมือนกับปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้คือไปเมืองนอกบางทีก็ล่มบางทีต้องทำให้ดีกว่านี้หมดนะฮะ
ครับ ครับทั้งหมดที่พูดถึงมันมาเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ต้องค่อยๆเดินไปกว่าที่เราจะเห็นเริ่มเห็นหรือเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆสักเมื่อไหร่ครับท่าน
คือ ก่อนที่รัฐบาลชุดนี้ จะหมดเวลานะฮะตามที่ประกาศไว้นะฮะนะ
ครับ ครับ
เราน่าจะเห็น การปูพื้นฐานของโครงสร้าง ของ Digital Economy ครบถ้วนแล้วนะฮะ
ครับ
กฎหมายมีครบถ้วนกระทรวงมีครบถ้วนองค์คาพยพในกระทรวงมีครบถ้วนบุคลากรก็เริ่มจะทำงานนะฮะในการส่งเสริมนะฮะไอ้พวกไอ้
ครับ
เรื่องที่ง่ายที่สุดคืออีคอมเมิร์ซนะก็คงจะเริ่มได้ทันทีนะฮะภายในเวลาไม่ถึงปีคงจะเห็นอีคอมเมิร์ซคึกคักกว่านี้แน่นะฮะ
ครับครับ ครับครับครับ
แล้วก็ แต่ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆนะฮะให้ชาวนาชาวสวนส่วนใหญ่ เข้าใช้งานเป็นอะไรเป็นน่าจะกินเวลาสัก 2-3 ปีนะฮะ
2-3 ปีต่อจากนี้สุดท้ายท่านอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนหน่อยครับว่าคนที่สนใจเรื่องของ Digital Economy ต่อจากนี้ไปท่านมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงพวกเขาบ้างครับ
ครับ ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยทางท่านรองนายกปรีดียธร ท่านได้วางแผนว่าประมาณต้นเดือนธันวาท่านจะจัดสัมมนาใหญ่เชิญสื่อมวลชนทุกสาขา
ครับ
เราจะมี ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ 4-5 ท่านบนเวทีนะเขาจะตอบปัญหาทุกอย่างซึ่งทางท่านนายรองนายกจะเป็นคนถามนะฮะ
ครับ
งานนั้นคงเป็นงานใหญ่และมีการแพร่หลายทั่วประเทศเพื่อให้กระตุ้นให้คนมีความเข้าใจได้มากขึ้นแต่ผมก็อยากจะเน้นกับพี่น้องทั่วไปว่า
ครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรือตื่นเต้นว่ามันเป็นเรื่องใหม่เกินไปหรือยากเกินไปไม่ใช่เราใช้อยู่นานแล้ว
ครับ ครับ
แต่เราต้องการที่จะ ปักธงว่ากระทรวง เศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อให้เห็นเป็นธงอยู่นะว่าเป็นจุดที่เราจะต้องไปถึงให้ได้
ครับ กลับไปให้ถึง
เพราะว่าถ้าไปไม่ได้ในประเทศไทยเรา แย่แน่
ครับผม
แต่ถ้าเราไปได้เร็วนี่เราน่าจะเป็นผู้นำใน AEC ได้โดยเฉพาะยิ่งการศึกษาด้วยนะ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากคุณสิทธิชัยครับขอบคุณนะครับ
ผมลืมพูดไป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชัดเจนนะครับว่า Digital Economy มีความสำคัญและประเทศไทยต้องไปให้ถึงเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปในระยะยาวด้วยนะครับวันนี้หมดเวลานะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ